ไข่ตุ๋นเพื่อสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยานาพา ทำ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ไข่ตุ๋น เพื่อสุขภาพค่ะ อันดับแรกก็เป็นไข่นะคะ ไข่ไก่นะคะสองฟอง น้ำสต๊อก นะเราทำน้ำสต๊อกหมูนะคะ แฮมเนื้อสัตว์เราใส่แฮม เห็ดหอมค่ะ แต่งหน้าด้วยผักชี แครอท ปรุงรสด้วยพริกไทยดำนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ อาจจะใส่แต่งกลิ่นด้วยหอมแดงนิดหน่อยนะคะ เบียดดูขั้นตอนการการทำเลยค่ะ ค่ะเริ่มแรก ไข่สองฟองนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยดำค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปปริมาณเท่าตัวนะคะ เพราะว่าไข่ตุ๋นเนี่ยพอใส่ ปริมาณของน้ำซุปไปเยอะนะเขาจะนุ่มนะคะ จะไม่กระด้างนะคะ แล้วก็ ใส่ แฮมนะคะ ใส่แฮมที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไปนะคะ ใส่แฮมที่ใส่เป็นชิ้นเล็กๆลงไป แล้วก็ เห็ดหอมค่ะ ใครชอบต้นหอมใส่ต้นหอมได้ด้วยนะคะ ใส่หอมแดงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะคะ ใส่หอมแดงลงไป นึ่งค่ะ เดี๋ยวเราใส่ภาชนะเป็นถ้วยที่นึ่งได้ขนาดนี้นะคะ ก็สำหรับสมาชิกในบ้านนะคะ พอถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการนึ่งในลังถึงค่ะ เมื่อเราใส่ภาชนะแล้วเราใส่ลังถึงเลยนะคะ นึ่งไปประมาณ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไข่ก็สุกแล้วเราใช้ไม้แหลมๆเนี่ยจิ้มลงไป ถ้าไม่ติดอะไรขึ้นมาก็แปลว่าเขาสุกแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นเพื่อให้ หนึ่งสวยงามสองชวนให้เด็กเนี่ยอยาก อยากทานผักนะคะ อยากทานผัก ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไป ชิมไข่ตุ๋นเพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับ เด็กๆหรือผู้สูงวัยก็ได้ หรือสำหรับผู้ที่ต้องการ ลดไขมันโซเดียม นะคะ เป็น เป็นไข่ตุ๋นเพื่อสุขภาพค่ะ